สวัสดีครับเจมาโตะนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมที่ น่าจะชื่นชอบกันนะครับ ก็คือกิจกรรมวงล้อโชคชะตานั่นเองนะครับ โดยที่ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังกันว่าเล่นยังไงนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือก็มีโอกาสที่น้องจะได้ รับ ส่วนลด สูงสุดถึงแบบ ซื้ออะไรก็ได้ราคา1เพชรนะครับนะประมาณนั้น โดยที่ของที่มาให้ซื้อก็นี่แหละนะมีชุด สุดปั่นชุดนี้นะชอบมากเลยนะครับชุดนี้ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเติมเงินหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ เรามาเริ่มอะไรกันก่อนดี เริ่มที่กิจกรรมเติมเงินก่อนแล้วกันเนาะนะครับ กิจกรรมเติมเงินรอบนี้เนี่ยน้องก็จะได้รางวัลเป็นท่าทางนะครับ ซึ่งตัวกิจกรรมเติมเงินเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคม เวลาเที่ยงคืน ถึงวันที่ 2 สิงหาคมเวลา 5:59 นะครับเวลาที่จะมาเติมดูตรงนี้ก่อนนะครับ เหมือนเดิม ถ้าตรงนี้ขึ้นนะครับ ตรงนี้ขึ้น ก็ค่อยเติม ถ้ายังไม่ขึ้นอย่าเพิ่งเติมนะครับ ดูตรงนี้ก่อน เติมเงินราคา 399 เพชรนะครับ ก็จะได้ในเมื่อชุดมันปั่นแล้วนะครับ เราก็จะให้ถ้าเติมเงินปั่นๆไปเหมือนกันนะครับสำหรับท่านี้ นะ นี่ Bubble Dance นะ ถ้าปั่นๆนี่ปั่นไหมปั่นเต็มหัวหัวปั่นไปเลยสินะครับ เดี๋ยว <laughs> เอาชุดแบบปกติมาให้ดูบ้างดีกว่านะครับ อันนี้ชุดมันอาจจะ
Keep climbing those stairs.
ไม่ค่อยปกตินิดนึงชุดนี้ชุดปกติ จะได้เห็นว่าโอ้ท่าทางปกติเป็นแบบนี้ นี่อย่างนี้ ครับ แต่ว่าถ้า เกิดใส่กับชุด
I'll get a little deep into you.
ฮาๆมันก็จะฮาเนาะ ตะกี้พี่ใส่ไว้ที่ใครอะ
Let's get the party. What mystery do you need me to solve?
ไม่ใช่ครูเอางง ใส่ที่ใครลืมไหมเนี่ยเคลลี่เหรอ
Who wants to go for a run?
เคลลี่นะครับ เราไปดูหนึ่งรอบ นี่ ชอบอะนะชอบทั้งชุดทั้งท่าเลยนะครับโอเคอันนี้ท่าก็จะมาวันที่30 ถึง 2นะครับใครอยากได้ก็ไปเติม399เพชรนะส่วนเติมแล้วนะครับ เอาเงินไปไหนเอาเงินมานี่กิจกรรมนะครับ วงล้อโชคชะตานะครับ วงล้อโชคชะตาเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่30เช่นเดียวกันนะครับไปจนถึงวันที่5นะครับเดือนสิงหาคม30กรกฎาคมถึง5สิงหาคมนะครับโดยที่วิธีการเล่นกิจกรรมนี้นะครับมันก็คือ ตอนที่น้องเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีวงล้อให้1วงนะครับแล้วก็จะมีของอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่ง ตอนที่น้องเข้าไปเนี่ยมันก็จะสุ่มส่วนลดให้นะครับส่วนลดเนี่ยเริ่มตั้งแต่กี่เปอร์เซ็นต์ขอไปดูแป๊บหนึ่ง นะครับ 45% ไปจนถึง 1 เพชร นะครับ มันจะมี 45% 55% 6 เอ้ย 45 50 55 60 70 80 90 แล้วก็เหลือ 1 เพชรนะครับ ส่วนลดจะมีประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดน้องได้ส่วนลด 45% น้องก็ซื้อของอะไรก็ได้ด้านขวาเนี่ยจะลด 45% น้องได้ 50 ก็ซื้ออะไรก็ได้ลด 50 หลังจากที่น้องซื้อไปแล้วพี่สับซ้ายขวาใช่ไหมกล้องมันสลับนะครับ หลังจากที่น้องซื้อไปแล้วเนี่ย ส่วนลดอันนั้นก็จะหายไปจากวงล้อ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดน้องซื้อของปั๊บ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 เนี่ย ยังไงมันก็จะมี 1 ครั้งแน่นอนที่น้องได้ส่วนลดเหลือ 1 เพชรนะครับ แล้วน้องก็ซื้ออะไรก็ได้ ถ้าเกิดน้องดวงดีนะครับ น้องเข้าไปปุ๊บอาจจะกลายเป็นแบบ เหลือ 1 เพชรเลยก็ได้นะน้องเข้าไปเหลือ 1 เพชรเลยน้องก็ซื้อได้เลย อยากได้อะไรก็ซื้อนะครับ ก็ราคา 1 เพชร โดยที่ ของเนี่ย ก็ จะมีให้ซื้อ ค่อนข้าง เยอะนะครับ มีให้ซื้อค่อนข้างเยอะ แล้วก็ของเด็ดเนี่ยจะมีตัว เขาเรียกว่า ชุดไดโนเสาร์ชุดนี้นี่แหละนะครับ นี่แป๊บหนึ่งนะ ขอไปหาก่อนว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย ชึบชึบชึบ โอเค มาแล้ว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  ดูชุดก่อนดีกว่านะครับ จะมีอันแรกเป็น Cone Attack นะครับ Cone Attack นี้จะเป็นทรงผมนะครับ ที่เหมือนมี ไอติมตกใส่หัวนะครับ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง นะทรงผมก็จะเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็มีไอติมตกใส่หัว อันนี้ให้ดูทั้งผู้หญิงก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปให้ดูผู้ชายนะครับ ตัว Cone Attack เนี่ยจะราคา 299 เพชรนะครับ ราคาเต็ม เพราะฉะนั้นถ้าน้องได้ส่วนลด 50% มันก็จะเหลือ 150 เพชร แล้วก็ถ้าเกิดน้องได้ส่วนลด 90% ก็เหลือ 29 เพชร 30 เพชร อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนตัวชุดนี้นะครับ ชุดนี้เนี่ยจะมี 2 ชิ้นด้วยกันก็คือตัว กางเกงแล้วก็ตัว รองเท้านะครับ ก็ เปลี่ยนให้ดู นี่ ถ้าใส่รองเท้าเดี๋ยวเป็นแบบนี้ น่ารักนะครับ เหมือนแบบรองเท้าใส่ในบ้าน ใส่กางเกงแบบนี้ว่าเป็นอย่างนี้ นี่คือใส่กางเกง เปลี่ยนรองเท้า หรือจะใส่กางเกงพร้อมรองเท้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะราคาอยู่ที่ 1,499 เพชร ใส่ได้ทั้ง2เพศเหมือนกันนะครับ ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลย นี่ เป็นไดโนนะครับ โอ้น่ารักเว้ยชอบนะครับแล้วก็ของอื่นก็จะมีนะมีพวกแบบกล่องปืนนะครับกล่องอัพปืนทั้งหลายนะครับพวกกล่องโทเค็นอัพปืนแล้วก็กล่องโทเค็นอัพ Rampage token Rampage book ด้วยนะครับหนังสือ Rampage นั่นเองใครที่อยากได้ก็ไปนะครับไปซื้อ
Another lap completed.
มาดูผู้ชายกันบ้างดีกว่านะครับดูผู้ชายก็อยู่ที่ใครวะ ไม่ใช่
Hantam mereka.
ไว้ใส่ไว้ที่ใครวะ นี่
Rock to my rhythm.
ครับ เหมือนกันทรงผมนะครับก็เป็นทรงผมสีเงินแล้วก็มีไอติมตกใส่นะครับ ส่วนกางเกงรองเท้าก็เช่นเดียวกันนะของผู้ชายพี่ชอบ แอบชอบของผู้ชายมากกว่าผู้ชายถ้าเกิดข้างบนมันใส่เป็นแบบว่าพวกรอยสักพวกอะไรเงี้ยมันก็เท่ไปอีกแบบนี่ ใครเขาไปใส่กางเกงพี่ตูนกันไม่มีแล้วนี่เกงขาวอันนี้เท่กว่า เกงขาวสุดปั่นตัวนี้นะครับ ราคาก็เหมือนกันนะ1499เดี๋ยวไปวิ่งให้ดูในโซนฟรีสไตล์สักแป๊บนึงแล้วกัน
The crescendo of
ครับของอื่นก็จะมีนะครับชุดก็จะไม่ได้มีแค่นี้นะมีชุดอีกประมาณน่าจะประมาณ เกือบ10ชุดได้ครับน้องนะครับชุดก็จะมีราคาตั้งแต่999 1199 1499แล้วแต่แบบนะถ้าอยากได้อันไหนก็ไปดูวิ่งไปแบบนี้ นี่ให้ดู น่ารักปะล่ะ นี่ <laughs> ชอบมากนะครับชอบมาก ชุดอาจจะไม่ได้มารีวิวให้ดูนะครับว่ามีชุดอะไรบ้างเพราะชุดมันค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นชุดเก่าทั้งหมดนะครับประมาณ10ชุดก็ดูที่ภาพหน้าปกคลิปพี่ก็ได้นะครับก็ชุดก็จะมีประมาณนั้นส่วนของเด็กก็จะมีทรงผมเนี่ยแล้วก็มีตัวกางเกงรองเท้าอยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีกล่องอัพปืนนะครับกล่องปืน มีกล่องอัพหนังสือพวกนั้นก็ไปดูนะครับวิธีการเล่นให้คุ้มเหมือนเดิมนะครับอธิบายทุกรอบที่มีแหละก็คือถ้าน้องได้ส่วนลดน้อยให้น้องไปซื้อของที่ ราคาถูก ถ้าน้องได้ส่วนลดเยอะให้น้องไปซื้อของที่ราคาแพงเช่นถ้าเกิดน้อง น้องก็ list ส่วนลดมาเลยก็ได้นะครับตั้งแต่50ไปจนถึง1เพชรใช่ไหม แล้วก็ list ราคาของที่มันอยู่ทางฝั่งขวานะครับว่าอะไรถูกสุดอะไรไปแพงสุดนะถ้าน้องได้ 50% น้องก็ซื้อของที่ถูกสุด ถ้าน้องได้ของราคา 90% น้องก็ไปซื้อของที่แพงเป็นอันดับ2ถ้าน้องได้1เพชรน้องก็ซื้อของที่แพงเป็นอันดับ1น้องก็จะคุ้มกับกิจกรรมนี้แล้วก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับขอให้เข้าไปเจอ1เพชรทุกคนเลยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายไปละ